ตอนแรกเลยนะคะก็ จะวัดริบบิ้น 30 เซนติเมตร แล้วก็พับครึ่งให้ได้ 60 เซนติเมตรนะคะ 1 ชิ้น อีกชิ้นหนึ่งคือ 12 เซนติเมตร เพราะเที่ยวนี้เราจะทำ ดอกไม้ความยาวประมาณ 12 เซน เสร็จแล้วเราก็พับครึ่งเหมือนเดิม ที่เราพับครึ่งเพราะเวลาเราจะมาต่อเราจะได้มี ตำหนิไว้ว่าเราจะติดตรงไหน อันนี้คือดอกไม้ที่เราจะใช้นะคะเราจะใช้2ช่ออันนี้จะใช้ดึงเอาเราก็จะดึง ออกมาเป็น2ดอก ต่อไป เป็นดอกนี้เราจะใช้เป็นเซตหนึ่ง3เพื่อจะได้ไม่ต้องเสีย เราก็จะใช้กรรไกรตัด เราจะตัดได้3ดอกทีนี้เราจะอยู่ตรงกลางนะคะ เราจะใช้ให้มันยาวหน่อยอันอื่นจะสั้นได้ไม่เป็นไร ดอกนี้นะคะ เราก็จะตัดดอกเนี่ย2ดอกแล้วเราก็จะตัดตรงนี้ เพื่อจะเอามาแซมเป็นยิปโซ อันนี้2ช่อนะคะแล้วก็อันนี้อีก1ที่มีหงอนสวยๆนะคะนี้เราตัดออกมา ได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้เราไม่ต้องตัดยาวมาก เสร็จแล้วยิปโซของเราเราก็จะตัด ให้เป็นสั้นๆ แบบนี้นะคะ อันนี้คืออุปกรณ์เราเรียบร้อยแล้ว ติดดอกนะคะ เราก็จะมีใบ2ใบ เราก็เริ่มที่ใส่ใบที่ ใส่กาวที่ริบบิ้นก่อนนะคะ อันนี้เราก็จะพาเรากะระยะไว้แล้วตรงนี้เราก็อย่าให้เลยจากขอบตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเอา อันนี้นะคะ2ชิ้นเราจะติดกาวที่ตรงนี้ เราจะติดกาวที่โคนนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่ยิปโซให้ถอยลงมานิดนึงเพื่อให้เห็นดอกนี้ที่เราโชว์ แล้วเราก็จะเอา ดอกไม้ใส่ลงไปเราจะติดกาวที่ตรงนี้นะคะแล้วก็ด้านข้าง นี้นิดหน่อย เวลาใส่ เราก็ดูตรงกลางให้พยายามตรงเส้นที่เราพับไว้ เสร็จแล้วเราจับยิปโซนะคะแซมช่องไฟระหว่างที่ ด้านใน อันนี้เราจะช่วยพยุงดอก ที่เราดอกใหญ่ที่เราติดด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราติด เผื่อตรงนี้นะคะตรงกลางด้วย เพราะเดี๋ยวเราจะติดดอกไม้อีก2ดอก อันนี้เราจะติดดอกใหญ่ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะติดดอก ตูม นี้เราจะมีสีเหลือง2สี ฉะนั้นเราจะเอาสีแดงไว้ตรงกลางนะคะ เราก็จะติดริมๆ เราติดใบนะคะ แล้วเราเติมดอก แล้วที่ว่างจะมีช่องไฟอยู่ เราจับอย่างนี้นะคะเพราะเวลาใส่ข้อมือ เราจะมีช่องมันจะโค้งโค้ง เราก็จะเอาตัวนี้แซมมาเพื่อไม่ให้เป็นที่ว่าง อันนี้เราเสร็จแล้วนะคะเราก็จะติด เม็ดมุกนะคะ เราจะติดเม็ดมุกตรงนี้2เม็ดอันนี้1เม็ดข้างละ1เม็ด ใช้มุก6มิลนะคะ ติดที่ดอกไม้สีแดง1เม็ดใช้6มิลเหมือนกัน ตรงดอกไม้ ตรงนี้เราจะใช้8มิลนะคะเพื่อจะได้ให้เห็น2ดอก พอเสร็จแล้ว เราก็จะคว่ำหน้า แล้วเราก็จะเอาที่เราตัดไว้ครั้งแรกเลยนะคะอันนี้เราก็จะทากาว อันนี้เราพับครึ่งหนึ่งก่อน เราทำทีละข้าง อันนี้ติดปลายยันปลายเลยนะคะ เพื่อให้เขาแน่น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ